สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะพามาปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังต้นกำลังงามเลยนะคะ มีสามใบค่ะ ใกล้จะโตแล้วนะคะ สองอาทิตย์ที่แล้วแม่ปานได้ปลูกเสน่ห์จันแดงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้แม่ปางก็จะมาปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมี นี่ค่ะ กาบมะพร้าวแช่น้ำนะคะ แม่ปางก็แช่น้ำไว้ได้หลายคืนแล้วนะคะ เอาไว้รองก้นกระถางเขาค่ะ ทำให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกนะคะ แม่ปางก็จะแช่ไว้กับถ่านด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาผสมกันเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นดินนะคะ ดินก็เป็นดินร่วนซุยนะคะ ปลูกต้นไม้ให้งามนะคะ เนี่ยค่ะ ให้แตกยอดแตกใบดีนะคะ ดินร่วนซุยที่มีใบก้ามปูค่ะ นี่ค่ะ แม่ปางก็จะเลือกซื้อดินแบบที่มีใบก้ามปูหมักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆ หาซื้อได้ง่ายค่ะ ก็ประมาณสามถุงร้อยหรือสี่ถุงร้อยนะคะเพื่อนๆ หาซื้อได้เลยค่ะ ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็จะช่วยให้บำรุงต้นพืชให้พืชแข็งแรง แตกราก แตกแตกรากแตกหน่อได้ดีนะคะ มูลไส้เดือนค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ขี้แพะนะคะ ขี้แพะนี่ก็ นานแล้วนะคะ เป็นขี้แพะเก่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นขี้แพะเก่าค่ะ เขาไม่ร้อนแล้วนะคะ ก็ได้หลายเดือนแล้วค่ะ แม่ปางก็จะมาใส่กับ ต้นไม้ของเรานะคะ ทำให้ต้นไม้เราแตกกอใบใหญ่บำรุงต้นให้แข็งแรง แม่ปางก็จะมาใส่นะคะ ผสมกันไปค่ะ ขี้แพะนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตก็มีค่ะ search หาได้เลยนะคะ ใน ใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ หา search ได้เลย หาซื้อได้เลยค่ะค่ะ หาได้ง่ายๆค่ะ แม่ปางก็จะเทลงเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระถาง กระถางก็รุ่นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อเขาจะโตค่ะ แม่ปางก็จะเทขี้แพะเลย ค่ะ ต่อมาก็จะใส่มูลไส้เดือนนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ทำการผสมนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อยู่ในดินนี้ก็จะมีกาบมะพร้าวสับด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาใส่กาบมะพร้าวสับมาด้วยค่ะ ดินก็จะเป็นดินร่วนซุยค่ะเพื่อนๆ ค่ะพอเราผสมดินให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่กระถางเลยค่ะ แม่ปานก็จะเอา กาบมะพร้าวสับ กับถ่านนะคะนี่ค่ะ กาบมะพร้าวสับกับถ่านแช่น้ำไว้ได้หลายวันแล้วนะคะลองก้นเขาไว้เลยค่ะ น้ำเขาจะได้ไหลผ่านสะดวกนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ที่เหลือเราก็เอาไว้ปกคลุมหน้าเขาไว้นะคะ แล้วเราก็ดินใส่เลยนะคะ ดินใส่เลยค่ะ เอาดินออกหน่อยค่ะ แล้วเราก็ขุดหลุมตรงกลางค่ะ ขุดหลุมตรงกลางเลยนะคะ ค่ะแม่ปางก็จะเอาเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นกำลังสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ สดชื่นเดี๋ยวแม่ปางก็จะเอาลงกระถางเลยค่ะ เอาลงเลยนะคะ แล้วเราก็ดินใส่ค่ะ ดินใส่เลย กดเบาๆนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ดินแน่นนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็เอา กาบมะพร้าวสับ ที่แช่น้ำไว้ปกคลุมหน้าเขาไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเอาน้ำมารดได้เลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทำสูตรดินปลูกก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆง่ายนะคะ เพื่อนๆนั้นรีบหามาปลูกเลยนะคะ ค่ะก็ปลูกไว้ดูในบ้านเราเองนะคะเพื่อนๆเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกด้วยค่ะรีบหามาปลูกเลยนะคะก่อนราคาเขาจะพุ่งค่ะเป็นว่านสิริมงคลนะคะ ทำมาค้าขายขึ้นนะคะค่ะพอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ใส่นี้นะคะ ช่วยนะคะบำรุงรากกระตุ้นรากนะคะทำให้รากแข็งแรงนะคะสดชื่นตลอดเวลาค่ะใส่นี้ไปเลยนะคะแม่ปานจะใส่สองฝานะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ วิตามินนะคะ ใส่เลยสองฝา คนก่อนนะคะ เอารดเลย รดให้ชุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆ รดเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลย ค่ะแม่ปานก็จะพามาอัปเดตให้ดูนะคะเสน่ห์จันแดงนะคะเห็นไหมคะปลูกได้สองอาทิตย์นะคะ แตกหน่อออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะแตกหน่อแตกหลอดออกมาแล้ว ได้อีกหนึ่ง สมาชิกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเร็วมากเลยนะคะ กำลังจะสวยนะคะกำลังงามเลยค่ะต้นสดชื่นแข็งแรงมากเลยค่ะ พอเรารดน้ำแล้วก็สดชื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็สวยค่ะเพื่อนๆเริ่มใบใหญ่แล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็รีบหามาปลูกเลยนะคะก่อนราคาเขาจะพุ่งสูงนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ